สวัสดีค่ะ พี่เจเจ้าของร้านอิ่มเอมเปรมปรีกาแฟสดค่ะ พอดีมีผู้ติดตามช่องบอกว่าช่วยทำเมนูเผือกลาวาให้หน่อยนะคะ ก็เลยจัดไปค่ะตามคำเรียกร้องนะคะ เป็นเมนูเผือกลาวานมสด เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ
มาดูส่วนผสมกันค่ะ เริ่มต้นที่ ผงเผือก 2 ช้อนโต๊ะ พี่เจใช้ผงเผือกยี่ห้ออโรมานะคะ 2 นมข้นหวาน 40 ml 3 นมจืด 20 ml และนมสด 150 ml ค่ะ เรามาเริ่มต้นทำกันเลยค่ะ เริ่มต้นที่เทผงเผือก 2 ช้อนโต๊ะ เทลงไปในแก้วเลยนะคะ พี่เจใช้ผงเผือกยี่ห้ออโรมานะ เติมนมข้นหวาน 40 ml และนมจืด 20 ml ในคลิปพี่เจผสมเอาไว้เรียบร้อยแล้วเพื่อความรวดเร็วนะคะ เราจะใช้เครื่องตีฟองนมไฟฟ้าตีให้เข้ากันนะคะ ก็เครื่องตีฟองนมไฟฟ้าจะมีข้อดีตรงที่ว่าช่วยเราประหยัดเวลาแล้วก็เราไม่ต้องออกแรงคนเยอะ ถ้าไม่มีก็ใช้ช้อนคนแรงๆได้เหมือนกันค่ะ ตรงนี้เราจะทำส่วนของ เผือกที่เป็นลาวานะคะ เราจะเห็นว่าเนื้อของลาวามันจะเนียนแล้วก็เป็นสีม่วง เราตักน้ำแข็งมาให้เต็มแก้วค่ะ แก้วในคลิปขนาด 18 ออนซ์นะคะ เราเติมนมสดลงไปค่ะ 150 ml พี่เจใช้ยี่ห้อเมจิ จะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ที่เราชอบนะคะ เทลงไปเลย หลังจากนั้นก็ให้นำส่วนของเผือกลาวาที่เราผสมเอาไว้แล้ว เทลงไปด้านหน้าค่ะ เราจะเห็นว่าจะมีชั้นของเผือกลงไปสวยงามเลยนะคะ ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ส่วนผสมต้นทุนและราคาขายอยู่ใต้คลิปนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ